สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมช่อง StingyTheGame นะครับ วันนี้นะครับเราจะเอาตัวใหม่นะครับ เป็นโก Iron Golem Mutant นะครับ ที่มาใหม่สมัยยุค สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ตอนเนี้ยเขาได้การอัปเดตตัว Mutant ตัวใหม่มานะครับ เป็นคือ Iron Golem Mutant นั่นเองครับ ซึ่งจะมีตัวเก่าหลายตัวเก่าเต็มเลยนะครับ มีโกมี golem ธรรมดามั่ง มีตัว Mutant ธรรมดาทุกทุกทุกตัวนะครับ ก็จะมีแต่แต่มีคนก็การอัปเดตมาเนี่ยเขาจะมี Mutant Iron Golem ก็มาด้วยนะครับ ก็จะเป็นตัวที่แข็งแกร่งที่สุดในอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่รอช้าก็ไปดูกันเลยนะครับ ไปเลย โอเค มันจะมี Iron Golem การอัปเดตมานะครับ ก็เลย ก็เลยจะมีตัวที่มาใหม่นะครับ คือ Iron Golem Mutant นั่นเองนะครับ ก็จะมี โอเคต่อเลย ไม่มีอะไร มีคนมายุ่งเรา เราจะถ่ายคลิปอ่ะ ไม่มีอะไรหรอก อ่ะ ต่อกันเลย ส่วน Iron Golem Mutant เนี่ย มันจะมีตัวใหญ่และกล้ามมัดๆ ใหญ่เป็นเหล็กนะครับ นี่ส่วนที่นี่ นี่คือ spawn นะครับ ลักษณะคล้ายหน้า golem เลย ลองมาดูว่า โอ้ golem เนี่ย นี่นะครับ ที่แท้จริงของมันเจ้า Mutant Golem นะครับ ลักษณะตัวใหญ่นิดนึงนะครับ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ Iron Golem Mutant เนี่ย มีเลือดของมัน เลือดของมันมี สองพัน และ damage ของมันเนี่ย ลืมบอก damage เลย damage ของมันน่ะ สามสิบ damage ของมัน สามสิบ โจมตีเป็น damage สามสิบ นะ แล้วก็ regen เลือดได้เองด้วย แต่ผมว่ารีทั่ว golem มันไม่ค่อย regen เลือดเองไม่ได้หรอก อืม ผมว่าเชื่อแหละ โอเคนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ เป็นหวัดเฉยๆนะครับ โอ้ ตอนนี้ไม่ค่อยสบายนะครับ โอเคต่อกันเลย ส่วนที่ เอ่อ Mutant Golem เนี่ย ได้มีการอัปเดตมาใหม่เนี่ย คือว่า Mutant Golem เนี่ย เพราะว่าตัวที่แข็งแกร่งที่สุดในอันดับหนึ่งเนี่ย เลือดของมันมี สองพัน ไม่รู้จะสู้ได้ไหมที่เจ้าเก่าเจ้าเดิมที่มีชื่อ Mutant ว่าซอมบี้ไว้เท่านี้เอง เจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกแล้ว ให้ลองมาสู้ว่า Mutant Golem เนี่ย จะสู้ได้ไหม รอดูก่อนนะครับ โห ซอมบี้ golem จะทุบเลยนะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆก่อน โอเคครับทุกคน Mutant Golem ได้อันดับหนึ่งไปแล้วนะครับ โอ้ ในที่สุด ซอมบี้ Mutant เจ้าเก่าเจ้าเดิมก็ชนะเรียบร้อย จริงๆ Iron Golem เนี่ยเวอร์ชัน Mutant เนี่ย แต่ไม่รู้ว่าแพ้ได้ไงครับ ก็ซอมบี้มันแข็งแกร่งเยอะนะครับ ก็เลยไม่สามารถสู้กับ Mutant ซอมบี้ได้นะครับ เพราะซอมบี้ Mutant เนี่ยโหดที่สุดในโลก เจ้าเก่าเจ้าเดิมนั่นเองนะครับ โอเคครับ ขอตีได้ไหม โอ้เลือดมัน regen เลือดด้วยนะ ซอมบี้ Mutant เนี่ยจะ regen เลือดได้ด้วยนะครับทุกคน ลองขอ คิวก่อน แต่ผมขอเศษ Iron Golem Mutant มาก่อน สองตัว ลองดูว่า Iron Golem เนี่ย Mutant เนี่ยจะได้ชนะเมื่อไหร่นะครับ อ่า Iron Golem Mutant ชนะนะครับ ก็ต้องใช้ Iron Golem สองตัวครับ ที่สู้กับมันได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะดูว่านะครับ โอเค ขอบใจนะ Iron Golem Mutant ตัวใหม่เนี่ย ก็คลิปนี้มีแค่นี้เองแหละ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วแล้วก็เราต้องคลิปมีแค่นี้แหละ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ได้เรารีวิวเจ้าตัว Iron Golem Mutant นั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ยังไม่มีหมดแค่นี้นะครับ ก็คือเรามีตัวใหม่มาเพิ่มอีกนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ